วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบห้า โตโยต้าได้เปิดตัวรถยนต์ใหม่หลายรุ่น โดยจะมาในรูปแบบพลังงานไฟฟ้า BEV โดยจะเน้นรถยนต์ในกลุ่ม เอส ยู วี เป็นหลัก แต่หนึ่งในรุ่นที่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูล นั่นคือปิกอัพไฟฟ้าโมเดลใหม่ ซึ่งเป็นรุ่นที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ โดยจากทีเซอร์ที่มีการปล่อยออกมานั้น ถือว่าตัวรถมีสัดส่วนที่น่าสนใจเลยนะครับ โดยคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นปิกอัพขนาดเล็ก หรือจะมาในคราบ Toyota Hilux โฉมถัดไป จากการขยับตัวล่าสุดของ Toyota ในยุโรป มีการเปิดตัวรถยนต์แนว เอส ยู วี ทั้งหมด สาม รุ่น ส่วนอีก สาม รุ่นยังคงอยู่ในเงาทีเซอร์ มิสเตอร์ชอน เฮนรี่ หัวหน้าฝ่ายขายและการตลาดโตโยต้าออสเตรเลีย เผยว่าเราพร้อมแล้ว หากรถยนต์โมเดลใหม่เหล่านี้เข้าสู่สายการผลิต ตอนนี้โตโยต้ายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆ เกี่ยวกับปิกอัพรุ่นใหม่นี้ และยังไม่มีความชัดเจน ว่าจะเป็นการใช้แพลตฟอร์มมาจากรถรุ่นใดรุ่นหนึ่ง หรือจะเลือกใช้โครงสร้างแบบเฟรมแชสซีขั้นบันไดที่มีความทนทานเป็นพิเศษ หากมาในรูปแบบแรก อาจจะเป็นเวอร์ชันผลิตจริงของแนวคิดปิกอัพ อี พี ยู ที่มีการเผยคอนเซปต์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะเป็นปิกอัพไฟฟ้าที่มีขนาดเล็กกว่า HILUX ที่จะมีส่วนประกอบแบบรถยนต์นั่ง โตโยต้ายุโรปเผยว่ายานยนต์ไฟฟ้าที่จะมีการเปิดตัวในอนาคต จะมีกลยุทธ์การตั้งชื่อแบบดั้งเดิม เพื่อให้ลูกค้าคุ้นเคยและสามารถจดจำได้ทันที ทำให้เป็นการเปิดประตูให้กับปิกอัพไฟฟ้าสวมตราสัญลักษณ์ HILUX ซึ่งถือว่าเป็นโมเดลกระบะเพียงรุ่นเดียวของโตโยต้าในยุโรป และเมื่อเทียบกับภาพทีเซอร์ดังกล่าว พบว่ามาในแนวกระบะ HILUX มากกว่านะครับ หรือจะเป็นโฉมถัดไปของ Hilux Travo ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้เช่นกัน โดยในช่วงก่อนหน้านี้ โตโยต้าได้แสดงต้นแบบ HILUX ไฟฟ้า BEV ครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย แต่จะมาในรูปแบบห้องโดยสารตอนเดียว และมีระยะการขับขี่ค่อนข้างสั้น โดยมุ่งเน้นไปที่การใช้งานในเมืองในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้รับการยืนยันแล้วว่าการผลิตปิกอัพดังกล่าวจะมีขึ้นในประเทศไทย ซึ่งในตอนนี้มีการนำรถมาวิ่งทดลองใช้งานในเมืองไทยได้พักใหญ่แล้ว หากจะมองว่าถูกต่อยอดเป็นตัวถังสี่ประตูในโมเดลต่อไปของ Toyota Hilux ก็เป็นไปได้ สำหรับ Next Gen Hilux มีกำหนดเปิดตัวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่จะเป็นการอัปเดตตัวรถครั้งใหญ่จากรุ่นปัจจุบันที่มีการเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ไม่ใช่รุ่นที่มีการออกแบบพัฒนาใหม่ทั้งหมด ดังนั้นจึงมีคำถามที่ว่าจะสามารถรองรับเวอร์ชันไฟฟ้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่ โตโยต้าออสเตรเลียไม่ขอแสดงความเห็นเกี่ยวกับทีเซอร์รถยนต์ใหม่ในยุโรป บอกเพียงว่ากระบะไฟฟ้าของโตโยต้าจะไม่ได้มีราคาที่แพงเกินไป รวมถึงแนวคิดปิกอัพไฟฟ้า อี พี ยู สามารถนำไปผลิตจริงโดยจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ชอนเฮนรี่เคยส่งสัญญาณว่าการขายกระบะไฟฟ้าในออสเตรเลีย บริษัทแสดงความสนใจในตัวถัง double cab สี่ประตู ขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งระยะทางขับขี่ต่อการชาร์จ จะต้องเพียงพอสำหรับการเดินทางในระยะไกล แน่นอนว่าสิ่งที่เรากำลังรอคอยนั้น เป็นสิ่งเดียวกันที่ทุกคนกำลังตั้งคำถามพอดี นั่นคือกระบะ Hilux สี่คูณสี่ ปิกอัพออฟโรดที่บรรทุกหนักได้ สามารถลากจูงในพื้นที่ห่างไกล แต่จะต้องไม่มีการปล่อยมลพิษไอเสีย แน่นอนว่ามันจะเป็นรถที่มีสมรรถนะยอดเยี่ยม และมันสามารถเป็นไปได้ ทั้งยังทิ้งท้ายด้วยถ้อยคำที่น่าสนใจว่ารถที่มีภาระทั้งในเรื่องของขนาด น้ำหนัก และระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ ที่คุณต้องใช้เพื่อให้วิ่งในระยะทาง แปดร้อย กิโลเมตร แต่ไม่ต้องกังวลใจ เพราะโตโยต้ากำลังดำเนินการในเรื่องนี้อยู่ ยังไม่ชัดเจนว่าโตโยต้ากำลังมีแผนทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่ แต่จากการเปิดเผยถือว่าน่าติดตามไม่น้อยนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องเรา เพื่อไม่พลาดในการอัปเดตปิกอัพ Hilux ใหม่ รวมถึงกระบะไฟฟ้าจากทีเซอร์ล่าสุด หากมีความคืบหน้าจะนำเสนอทันทีครับ